โอ้โห Alsthom นะครับ อ่าก็เข้าโค้งมาแล้วนะครับ สี่สองศูนย์ห้า อ่าวันนี้ขบวนรถก็มาไวนะครับผม ได้ข่าวว่าออกจากบางซื่อเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงกว่าๆนะ นี่ก็ผ่านจุดตัดเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ มุ่งหน้าตรงสู่ ลงกันบางจากนะครับผม มาดูกันใกล้ๆนะครับ นานๆก็จะได้เห็นขบวนหกสามสองเนี่ยมาแต่วันนะครับผม แต่ก็เป็นมุมถ่ายที่สวยงามนะมุมรถไฟเข้าโค้ง แล้วก็ผ่านจุดตัดนะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงใกล้ข้อต่อรางนะผมแล้วก็ได้ยินเสียงล้อกระทบรางนะ ท้ายขบวนมาถึงแล้วนะครับบพหนะครับ อันนี้นะก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับจุดตัด เพชรบุรีนะครับ
มันลงล็อกหรือเปล่า มันลงล็อก ช่วยละเดี๋ยวไปโทรแจ้งผ่านด่วนเลย
พนักงานก็เอา นี่นะครับ ก็ไปแล้วนะครับขบวนด่วนดำนะครับรถบรรทุกน้ำมันดิบ หกสามสอง Bueng Phra - Maenam นะ ก็สังเกตนะครับบริเวณชุมชนแถวนี้เนี่ยก็ มีต้นไม้ เขียวสดสวยงามนะช่วงนี้ก็หน้าฝนนะก็ให้บรรยากาศที่เขียวชุ่มฉ่ำ นี่นะจุดตัดนะถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะ ก็ขอมอบคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งให้กับสาวกด่วนดำทุกๆท่านนะ ก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะครับขบวนพวกรถสินค้าเนี่ยก็อาจจะย้ายมาวิ่ง ในช่วงกลางคืนนะผมก็อาจจะมาหาดักถ่ายได้ยากนะ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ